ครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกันในเรื่องของการทำสื่อการสอนนะครับออนไลน์นะครับโดยใช้ Google Classroom นะครับซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่ผมได้นำเสนอไปคลิปแรกในเรื่องของการแนะนำนะครับในส่วนของโปรแกรมนะครับทั่วๆไป ในวันนี้จะลองสร้างรายวิชาขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โดยที่ผมขออนุญาตสมมุติว่าอาจารย์เนี่ยได้มีตัวคลิปวิดีโอนั้นพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาพร้อมที่จะนำขึ้น Google Classroom เรียบร้อยแล้วว่ามีขั้นตอนในการที่จะจัดวาง item ต่างๆ อย่างไรนะครับ โดยใช้เวลาไม่นานนะครับ อันดับแรกเลยผมขออนุญาตเปิดตัวนี้นะครับขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองปิดก่อนก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ Google Page นะครับ แล้วก็เปิดมาที่ตัว Google Classroom นะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ คลิกเข้าไป ผมย้ายตัวเองก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายจากขวามาซ้ายนะครับ มาทางด้านนี้นะจะได้สะดวกในการอธิบาย เอาละครับ เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เลือกนะครับ สร้างรายวิชานี้ผมมีอยู่หลายวิชาแล้วนะครับ จะทำการเป็นการ test เท่านั้นเองนะเลือกเนี่ย create นะครับ or join a class นะครับ เราต้องการสร้างวิชาก็เป็น create class นะครับ ผมจะสมมุตินะครับว่าเป็นการ test test นะรายวิชา 01009462 ซึ่งผมมีเนื้อหามีคลิปวิดีโอพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับหมู่1นะครับ วิชา soil physical condition นะครับ and plant growth นะครับ เรียบร้อยนะครับ กด create รอสักครู่นะครับ ระบบก็ทำการนะฮะ นะครับเนี่ย class code นะตัวนี้คือกุญแจเข้าห้องเรียนสำหรับนิสิตนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องส่ง class code นี้ให้กับนิสิตนะครับ เพื่อที่จะเข้าชั้นเรียนต่อไปในอนาคต ตอนนี้เรามาโฟกัสในส่วนที่เป็น class work นะครับ ซึ่งส่วนนี้เองที่เราจะต้องมีการสร้างนะครับ timeline ของเนื้อหาต่างๆ ที่จะใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เข้ามาอันดับแรกเลยนะครับ สมมุติว่าเรายังไม่มีของอะไรเลยนะครับ ก็เลือก create นะครับ แล้วก็ไปที่การสร้าง topic ก่อนเลยครับ นะเราจะสร้างอะไรก็ตามนะครับ จะต้องมา create ที่นี่นะครับ topic แรกที่ผมต้องการก็คือไล่ลำดับไปนะครับ ตั้งแต่ class material นะครับ class material นะครับ แต่นี้มีหลายครั้งนะครับที่เรามีเนื้อหาที่นอกเหนือจาก class material นะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของ handout ต่างๆเนี่ยผมอาจจะมี handout เข้ามาด้วยนะครับ ขอสร้าง topic handout handout นะครับ นี่ผมใส่หมายเลขนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่ามีกี่หัวข้อนะครับ แล้วผมก็ต้องการเปลี่ยน class material ของผมให้มีลำดับตัวเลขด้วยนะครับ ผมก็จะ rename ง่ายๆตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องการจะมีอีกสักอันนึงนะครับ ในการ quiz นะครับก็สร้าง topic ขึ้นมา quiz quiz กับ assignment โอเคนะครับ แล้วก็คลิก add เข้าไปผมลืมใส่ ลำดับเนาะผมก็มาตรงนี้เลยครับ rename นิดหน่อยนะครับ ผมอยากให้ quiz เป็นเรื่องใหญ่เนาะเป็นหัวข้อแรกที่มาก่อน handout เนี่ยผมก็ตั้งเป็น0แล้วกันโอเคผมได้แล้วนะครับ องค์ประกอบคร่าวๆ ทีนี้ผมจะเริ่มใส่เนื้อหาเข้าไปในแต่ละส่วนนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมก็อยากจะเข้าไปในให้เนื้อหาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ handout นะถ้าจะลองคลิกมาดูตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ เราต้องการใส่เนื้อหาเข้าไป วิธีการก็คือเรากลับไปที่ topic ก่อนนะครับ เราใส่เนื้อหาตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องกลับมาที่ topic ก่อน นะฮะเราทำการ create ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะ assign ให้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในที่นี้ผมต้องการให้ material นะครับ เป็นประเภทของ material นี้ต้องทำความรู้จักนะว่าอันนี้เป็น question เป็น materials เป็น quiz นะครับ เป็น assignment เนี่ยมันต้องมีการ จำแนกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ในที่นี้จะเป็น course syllabus นะครับ จัดเป็น materials นะครับ ผมขออนุญาตตะนะฮะตัว reuse post ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ ผมก็คลิกที่ material ปั๊บนะครับ ผมจะนำเข้า material นะครับ ผมต้องการ ใส่ไปนะ <laughs> ย้ายตัวเองอีกครั้งหนึ่งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับ ตัวนี้เป็น course syllabus ใช่ไหมครับ course syllabus นะครับ อาจารย์อาจจะใส่ คำค้นก็ได้นะ ประมวลการสอนอะไรก็ว่าไปผมขออนุญาตเอาแค่นี้กัน แล้วผมจะไป attach นะครับ attach ไฟล์มา เอามาจากไหน มีจาก Google Drive จากไฟล์ก็ได้นะ ในที่นี้ผมเลือกเอามาจากไฟล์ก็แล้วกัน แต่จริงๆ แล้วอาจารย์สามารถเก็บทุกอย่างบน Google Drive ก็ได้นะครับ ตรงนี้ drag มาก็ได้นะ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ อันนี้ไม่ยากอะไรนะครับ ผมขออนุญาต มาเอาเลือกไฟล์ก่อนเนาะที่ผมมีอยู่ เป็นภาคต้นนะครับ เป็นรายวิชาที่ผมเคยสอนมาแล้วนะครับ เพราะนั้นผมมี course syllabus พร้อมเป็น PDF ผมเลือกนะครับ เรียบร้อยนะครับ อัปโหลดนะครับ ใช้เวลานิดนึงเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านต่อไปนะครับผมก็เลือก post นะครับจนเราจะเลือก post ใช่ไหมตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าดูทางขวามือนะครับ มันจะมีตัวนี้ครับว่าเราต้องการให้ตัว material นั้นเข้าไปอยู่ใน รายวิชาที่เราต้องการ test เนี่ยนะ01 009 462 นะครับ แล้วก็สำหรับนิสิตทุกคนนะครับที่มี Account ของ KU ที่เข้ามาเรียนในรายวิชานี้ ที่สำคัญนะครับ เราจะต้องมีการ assign topic นะครับว่าเราจะให้ course syllabus นั้นไปอยู่ใน topic ไหนครับ เราก็เลือกเลยครับว่าอันนี้เป็นในเรื่องของ handout นะครับ ก็คลิก จากนั้นก็เลือก post ครับ เรียบร้อยนะครับ ต้องรอเวลานิดนึงตอนนี้เรา handout เรามีเนื้อหาแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการ ไปที่หัวข้อ material นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องการที่จะ ทำการใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะลองตัวอย่างนะครับ ก็คือใส่ไปแค่บางคลิปวิดีโอเท่านั้นนะให้พอเห็นภาพนะครับ ผมก็มาเลือก create เหมือนเดิมนะครับ ประเภท materials ครับ แล้วผมก็ใช้วิธีการ attach นะครับ โดยที่เนื้อหาอันแรกสมมุติว่า หัวข้อแรกที่ผมต้องการ ให้อยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นในเรื่องของ introduction นะครับ บทแรกบทที่1นะสมมติเป็นเรื่อง introduction บทนำนะครับ ผมก็มาที่ไฟล์ของผม ตรงนี้นี่เลือกได้หลายช่องทางนะครับ แล้วแต่ว่าเราเก็บไฟล์ไปที่ไหนนะครับสำหรับผมนั้นผมมาที่นี่ครับ ผมมีตัว ขอไป class note มีอยู่แล้วนะครับ introduction ทำเป็น PDF ไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ใส่ไป นะครับ ผมก็เลือก upload นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นอย่างที่บอกไปนะครับต้องมาดูที่ topic ด้วยนะฮะ เรากำลังจะ assign เนื้อหาเข้าไป ถ้าเกิดอาจารย์สมมุติว่าลืมจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะลองโพสต์ให้ดูนะครับ สมมติว่าเราลืมเลือก assignment ว่าเป็น topic นะ ผมก็เลือกโพสต์ไปเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื้อหาเนี่ยนะฮะ มันจะไปอยู่นอก topic ครับ มาลอยลำอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เราก็ทำการย้ายครับ มาอยู่ใน topic class material ครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยฝังลงไปนี่ มาไหม ไม่มา เดี๋ยวนะ ไม่ไป <laughs> ไม่ไปก็เข้าไป edit แต่จริงๆแล้วในมือถือไปนะ ผมอาจจะกดอะไรผิดพลาดนะ ขออภัยด้วยเนี่ยครับมาเลือกก่อน เลือกให้ได้ก่อน ตรงนี้เป็นตัว class material นะครับ เอางี้ไปก่อนนะ จะได้ไปต่อได้นะครับ save นะครับ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาในประเด็นนั้นใหม่ โอเคนะ เข้ามาอยู่แล้วนะครับ อยู่ใน introduction ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเนื้อหาตอนนี้เป็นลักษณะของ PDF เราต้องการให้มีสื่อการสอนที่เป็นหลากมิติขึ้นนะ เราต้องการให้มีคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เราก็ทำการเพิ่มได้ครับ ก่อนอื่นผมต้อง stop ตรงนี้มาที่ตัว YouTube นะครับ Channel ของผมก่อนนะครับ ไปที่ Home อันนี้เป็น ตัวคลิปวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดขึ้นมาบนตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว YouTube เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวนี้อาจารย์ก็สามารถ create ของตัวเองได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาที่ Channel ของผมเองก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอที่ผมมีทั้งหมดนะครับ ไป playlist นะครับ เนี่ยฮะ รายวิชาที่ผมมีเนี่ยฮะ C62 อยู่นี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเข้ามาที่นี่นะครับ ไปควานหา introduction ของผมก่อนนะครับ เนี่ยผมมี introduction อยู่แล้วนะครับ ก็คืออันนี้ นะครับ อันนี้ทำไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะง่ายก็จะเร็วขึ้น เดี๋ยว
ครับ
นะครับ
สวัสดีนิสิตทุกท่านนะครับ
สวัสดีนิสิตทุกท่านเดี๋ยวผมต้อง pause ตัวเองก่อน ซ้อนกันนะครับ ก็สิ่งที่ผมต้องการตรงนี้นะครับ ก็คือลิงก์ครับนะฮะผมมาเอาลิงก์เท่านั้นเองนะครับ เข้ามาเอาลิงก์ ผม Ctrl C ลิงก์เรียบร้อยนะครับ ผมจะมาเพิ่มเนื้อหานะครับ โดยให้มีคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่ ตัว create เหมือนเดิมนะครับ เลือก materials นะครับ จากนั้นนะครับผมก็เลือกว่า introduction เช่นเดียวกัน นะครับ แต่คราวนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอ นะครับ ถ้ามีเนื้อหาอันเดียวก็ใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วผมก็เลือก add นะครับ แต่คราวนี้ <coughs> ผมใช้ลิงก์ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกประเภทเป็นลิงก์แทนนะครับ แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ จากนั้นก็ add link ครับ ทีนี้ก็จะนำเข้ามาแล้วฮะ ตาม channel ของผม ความยาว 23 นาทีนะครับ ก็กำลังดีไม่นานเกินไป เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะ assign topic เลยนะครับ ให้อยู่ในส่วนของ class materials นะครับ เรียบร้อยแล้ว post ครับ นะครับ นะฮะ นะครับ ถ้าอย่าลืมนะ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยเราสามารถย้ายหัวข้อได้แบบอย่างนี้เลยนะ นี่เป็นในหน้าจอนี้ผมก็ชักเริ่มไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องขอไปทบทวนดูก่อนว่าเอ๊ะมันทำยังไงได้นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีครบหมดแล้วเนาะ เหลือ quiz นะครับ quiz นิดนึงก็ทำได้นะครับ สมมุติผมต้องการให้สร้าง quiz ใช่ไหม ผมต้องการทำเป็น question ละกันง่ายๆนะครับ เลือกประเภทเป็น question นะครับ คำถามก็คือว่า คำถามที่1นะครับ เช่นนิสิต ผมถามว่านิสิต คิด ว่า สมบัติ ทางกายภาพดิน ที่ มีผล ต่อ การ เติบโต ของพืช ตั้งคำถามไม่ดีมีผลต่อการเติบโตของพืชอย่างไร นี่นะครับ อย่างไรปุ๊บ อันนี้เป็นคำถามนะครับ แล้วก็ผมเลือกประเภทเป็น short answer นะครับ ก็ให้ตอบคำถามต่อไปนี้อาจจะใส่ คำถามก็ได้นะครับว่าจง อธิบาย นะครับอธิบายพอสังเขป ตอบสั้นๆมานะครับอันนี้ก็ ผมสามารถกำหนดได้นะครับผมให้คะแนนนะครับ เพราะว่าเป็นคำถามทั่วๆไปใช่ไหมผม ungrade นะครับอยากรู้ไอเดียเฉยๆแล้วก็ตัว เนี่ย student can reply to each other นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลือกให้เขามองเห็นคำตอบของคนอื่นด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ติ๊กช่องนี้นะถ้าติ๊กช่องนี้ปุ๊บเนี่ยนิสิตจะสามารถแก้ไขคำตอบได้นะครับเราก็ไม่เลือกนะครับ แล้วตัวนี้ผมต้องการจะ Open นะครับเพื่อดูนิสิตว่าเด็กเขาจะตอบยังไงก็เลยไม่มี due date นะครับแต่ถ้าจะเลือกก็สามารถทำได้นะครับว่าเราสามารถ schedule เวลาได้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับแล้ว topic ที่ผมต้องการให้อยู่ก็คืออยู่ในเรื่องของ quiz assignment นะครับ นะเพราะนั้นตัวนี้เรียบร้อยแล้ว อีก channel หนึ่งก็คือว่าเราสามารถเป็น Google Form นะครับมา attach ตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมสร้างคำถามจากตรงนี้เลยนะครับในแง่ของคำถามสั้นๆนะครับแล้วผมก็เลือก ask นะครับรอไว้เลย ทุกครั้งที่เขาเข้ามาในห้องเรียนนะต้องเข้ามาตอบเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งแรกของการเรียนเนี่ยนะครับก็เข้ามาตอบได้ สมมติว่าองค์ประกอบเนี่ยครบหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วเราอาจจะมีมากกว่านี้นะครับเนี่ยว่าผมได้ลองดีไซน์ให้เห็นภาพเป็นคร่าวๆนะครับว่าเนี่ยเนื้อหาประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการที่จะพร้อมใช้งานนะครับ นิสิตที่ จะเข้ามาเรียนในรายวิชานี้นะครับ ขอเพียงนะครับนะฮะเข้ามาที่ class code ตัวนี้นะครับ อาจารย์เข้าไปที่ตัวรายวิชานะครับ ก็สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับว่า class code ที่มีอยู่เนี่ยคือตรงนี้นะ เราสามารถเลือกเข้ามาได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้เป็น ตัวหน้า stream นะครับ ก็เป็น feed ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ classwork ก็คือหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดำเนินการด้วยกันนะครับ แล้วก็ people เนี่ยก็ยังรออยู่นะ ผมเป็นอาจารย์สอน ถ้าต้องการ add เพิ่มในฐานะอาจารย์ด้วยกันก็ invite เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามีผู้ร่วมสอนมากกว่า 1 ท่านนะครับ และนิสิตเองเนี่ยก็จะผ่านเข้ามาโดยใช้ Google Class Class Code ตัวนี้ครับ UM3DABU ตัวนี้ครับอย่างที่บอกไป แล้วก็ในเรื่องของเกรดก็ที่หลังสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าสมมุติว่าเนื้อหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะพร้อมใช้งานนะครับอาจารย์จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้ก่อนนะ <laughs> รู้สึกว่าย้ายตัวเองหลายรอบ นะอาจารย์จะเห็นได้ว่าการสร้างนะครับวิชา online นั้นง่ายมากเลยจริงไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการเตรียมเนื้อหาอยู่ก่อนนะครับ เพราะนั้นผมแนะนำเลยว่าเราควรที่จะมีโฟลเดอร์นะครับที่จะมีเนื้อหาหรือว่ามี section ต่างๆเนี่ย <coughs> ตามที่เราต้องการนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วในเรื่องของคลิปวิดีโอนั้นก็ทำไว้ให้พร้อม อาจารย์อาจจะไม่ชอบในเรื่องของการอัปโหลดขึ้น YouTube ก่อนแล้วมาที่นี่นะครับ อาจจะเลือกใช้วิธีการที่ให้หัวข้อที่เราเลือกสร้างเนี่ยนะครับลิงก์ไปยัง Google Drive ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมเคยทดสอบแล้วพบว่าการอ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะช้ากว่าการที่อยู่บน YouTube นะครับ ซึ่งบน YouTube เองนั้นก็มีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าอาจารย์สามารถ ดู feedback นะครับว่าเมื่อนิสิตเข้ามาเรียนนั้น หรือว่าคนภายนอกเข้ามาดูการเรียนการสอนนั้น มีความคิดอย่างไรนะครับกับสิ่งที่เราสอนเนี่ยก็จะช่วยทำให้การพัฒนาปรับปรุงเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาลงรายละเอียดว่าเอ๊ะแล้วการอัดคลิปวิดีโอเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็เจาะลงมาเรื่อยๆนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอันนี้อาจจะช่วยนะครับทำให้อาจารย์สามารถดีไซน์คลาส online ของอาจารย์นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อะไรที่ เห็นต่างนะครับ หรือว่ามีแนวทางอื่นๆในการใช้สอนเนี่ยก็เต็มที่นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับในการที่จะสร้างสื่อตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้น ในเรื่องของการหยิบ item อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีวิธีการอื่นที่หลากหลายนะครับ ก็ลองปรับใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ